ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันพระค่ะเป็นวันพระวันสำคัญของชาวพุทธของเรานะคะ ค่ะคุณแม่กลับจากทำบุญแล้วถึงได้มาทำคลิปค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเขาเรียกว่าผ้าเก่าเก็บค่ะ ออกโทนสีพัทเทลค่ะสีชมพูพัทเทลนุดๆนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสีพัทเทลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานของเก่าเก็บโบราณค่ะผ้าใหม่ผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะเต็ม2 เม็ดนะคะ ค่ะสีพัทเทลค่ะเขาเรียกว่าสีพัทเทลค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่สดใสภาพไม่โดดเด่นภาพไม่สว่างไม่ชัดเจนค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะให้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะท่านไหนที่ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะราคา 1,000 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สีชมพูพัทเทลค่ะสีสวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะเป็นงานเก่าเก็บโบราณค่ะงานยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่ค่ะของใหม่เขาเรียกเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะถ้ามาในชุดผ้ามือสองเขาเรียกเก่าเก็บโบราณนะคะค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะเต็ม2 เม็ดนะคะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะวันนี้คุณแม่คือทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผืนนี้900 บาทนะคะเขียวเหนียวซับค่ะสภาพดีสภาพใหม่เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะเป็นคลิปแรกนี่ค่ะ ถ้าขึ้นคลิปแรกคุณแม่จะ ค่ะจะขึ้นคลิปพวก เป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะ สวยใหม่ค่ะผ้ายังไม่ได้ผ้าใช้งานครั้งเดียวค่ะท่านเย็บถุงใช้งานครั้งเดียวนะคะ ค่ะสีสดใสโดดเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะเป็นผ้า900 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะ900 บาทค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนแจ่มทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะ900 บาทนะคะเป็นผ้า ค่ะผ้ามือสองค่ะ ผืนนี้ เป็นผ้าต่อหัวนะคะแบบนี้นะคะต่อหัวนะคะ แต่มันยาวเกินค่ะคุณแม่พับไว้ด้านในค่ะ ค่ะเป็นผ้าต่อหัวค่ะค่ะท่านไหนที่ยัง ความยาวยังไม่พอก็ ใส่แบบต่อหัวแบบนี้ได้ค่ะแต่คุณแม่ดูแล้วค่ะเป็นคนเก่าคนโบราณท่านจะชอบใช้ผ้าต่อหัวค่ะต่อหัวต่อตีนค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็น ราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้ไม่ใช่ผ้าขาดนะคะตรงที่แหว่งตรงนี้นะคะ ตรงที่แหว่งตรงนี้เป็นผ้าเย็บถุงค่ะเป็นผ้าเย็บนี่ค่ะเย็บเป็นถุงนี่แหละค่ะ ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะราคา900 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะผืนค่ะเป็นผ้าผืนยาวมากค่ะ ค่ะท่านจะต่อหัวแบบนี้ค่ะ ค่ะรหัสอยู่ที่ รหัส16อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ต่อใหม่นะคะ แป๊บดึงนะคะ ค่ะรหัส16ค่ะเป็นรหัส16นะคะ ค่ะเป็นผ้าต่อหัวแบบนี้ค่ะสวยค่ะ ค่ะราคา900 บาทนะคะ ค่ะผืนยาวมากค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีบาดแผลนะคะเป็นผ้าที่ คัดเกรดค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะ900 บาทค่ะ ตรงนี้มันแหว่งแบบนี้ค่ะท่านก็คุยกันอยู่ค่ะตอนที่คุณแม่ซื้อก็ ค่ะมันก็ไม่ยากค่ะถ้าท่านจะเอาไปตัดถุงสำเร็จก็เป็นช่างเขาก็จะทำตกแต่งให้ค่ะมันเป็นที่ ตรงที่เขาเย็บถุงค่ะต่อกันเย็บถุงต่อกันนุ่งค่ะค่ะคนเฒ่าคนแก่ท่านจะเย็บถุงต่อกันนุ่งนะคะ ค่ะนุ่งแค่ 2-3 ครั้งค่ะผ้าผืนนี้900 บาทนะคะ ค่ะรหัส16นะคะ ค่ะ900 บาทค่ะรหัส16 แล้วคุณแม่จะได้ทำใหม่ค่ะผืนนี้มันระยุมระยวย ค่ะ900 บาทนะคะเป็นผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะค่ะรหัส16นะคะผ้าต่อหัวนะคะ ค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะไม่มีตำหนินะคะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะหมีก็สวยนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะผ้าคัดเกรดค่ะผ้าไม่มีตำหนิค่ะ เขียววันนี้ได้เขียวมา 2-3 ผืนค่ะค่ะนี่ก็อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ900 บาทนะคะพวกผ้าคัดเกรดนี่ค่ะจะอยู่ในภาพสภาพดีสภาพใหม่นะคะค่ะราคา900 บาทค่ะผืนนี้ไม่เต็ม2 เมตรนะคะเป็นผ้า2หลาค่ะเขาจะเรียกเป็นผ้าหลานะคะ ค่ะถ้าเขาทำนุ่งค่ะ ค่ะทำนุ่งมีเขาเรียกว่ามีประตูวังค่ะลายประตูวังนะคะ ค่ะทำนุ่งเองค่ะท่านจะไม่ได้ทำส่งตลาดการค้านะคะจะไม่เต็ม2 เมตรนะคะเพราะว่าทำตัวไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ค่ะเขาจะเรียกว่าผ้าสองหลาค่ะแต่ผ้าอยู่ในสภาพดีนะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะพวกราคา900 บาทจะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดเป็นผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะมือสองแต่ไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะค่ะราคา900 บาทนะคะไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะตรงไหนมันดื้อสายตาคุณแม่ไปเจอค่ะลูกค้าซื้อไปตรวจเจอตรงมีตำหนินิดๆหน่อยๆรอยขูดรอยเขียนคุณแม่กราบขออภัยค่ะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองนะคะเราเข้าใจกันเนาะค่ะมันเป็นผ้ามือสองค่ะแต่คุณแม่พวกคัดเกรด900นี่ค่ะ จะไม่มีตำหนินะคะเพราะว่าคุณแม่ซื้อมาก็ ตรวจหาบาดแผลตรวจหาจุดเหมือนกัน2 ตา 4 ตาค่ะคุณแม่ก็2 ตาฝ่ายคนขายก็2 ตาค่ะ ค่ะคัดแล้วคัดอีกค่ะนี่ก็900 บาทนะคะรหัส12นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ900 บาทค่ะเป็นผ้าสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะ900 บาทค่ะผ้าไหมราคา900 บาทนี่ค่ะ ค่ะอยู่ในสภาพใหม่ค่ะสภาพดีมากค่ะค่ะยิ่งเก่ายิ่งสวยค่ะเอาไปตัดถุงสำเร็จหรือไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วแต่ท่านจะเอาไปนะคะเอาไปแล้วจะแล้วแต่ท่านจะแปรรูปนะคะ ค่ะส่วนมากเขาไปตัดถุงสำเร็จก็สวยนะคะ ค่ะคุณแม่ใส่ก็เป็นผ้ามือสองค่ะนี่ค่ะ เป็นผ้ามือสองนะตัดไปแล้วก็ดูดีค่ะ ค่ะตัดคุณแม่จะตัดป้ายค่ะคุณแม่ไม่ถนัดคาดเข็มขัดค่ะจะตัดป้ายนะคะ ค่ะมีแต่ผ้ามือสองคุณแม่ก็ใส่แต่ผ้ามือสองนี่แหละค่ะ ค่ะราคา900บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ900บาทค่ะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัด ค่ะภาพมามองค่ะมันมืดมันมัวมันสลัว คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า คุณแม่ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะคุณแม่เป็นจบปริญญาป.4 ค่ะจะ ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะรู้แต่ตั้งกล้องแล้วก็ ค่ะยกขึ้นแล้วก็บรรยายได้ค่ะ ค่ะแต่คุณแม่เรื่องแสงสีคุณแม่จะ ยังไม่ค่อย ไม่เก่งค่ะพูดง่ายๆว่าไม่เก่งนะคะค่ะแต่พอตั้งกล้องแล้วก็ บรรยายพอได้ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะราคาอยู่ที่900บาทนะคะค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ900บาทค่ะเขาเรียกว่าขอปากชามค่ะสวยงามมากค่ะ ไม่ค่ะผืนนี้นุ่งแค่2ครั้งนะคะ ผ้านุ่งครั้งหนึ่งสองครั้งจะเป็นผ้าที่ใหม่สภาพดีสภาพใหม่ค่ะค่ะถึงเป็นมือสองก็สภาพดีสภาพใหม่ค่ะเพราะว่ามัน ค่ะนุ่งไปก็ไปทำบุญกลับมาก็มาถอดพับไว้ค่ะ มันก็ไม่ได้ไปนุ่งสรุ่ยสร่ายตรงไหนค่ะมันก็ ความเป็นผ้าใหม่ความเป็นความสวยยังมีเต็ม 100% อยู่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะผ้าคัดเกรดค่ะนี่ก็เขียวสวยค่ะ ค่ะส่วนมากทางฝั่งทางนี้จะชอบทำผ้าเขียวค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะมัดหมี่ก็สวยเลือดหรูดูเด่นค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะ ค่ะ ไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ900บาทนะคะผ้าสองหลานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900บาทค่ะมือสองค่ะ ค่ะผ้ามือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมือสองค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ900บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ900บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ900บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ900บาทค่ะ ค่ะราคา900บาทนะคะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะสวยค่ะ900บาทค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ตีนแดงค่ะสวยค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะผืนนี้ตีนแดงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคา 900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ อย่าลืมแชร์นะคะ ค่ะ ช่วยคุณแม่ค่ะ ราคา 900 บาทสวยค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผืนนี้เต็ม 2 เมตรนะคะ เจ้าของผ้าตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ นุ่งแค่ 2-3 ครั้งถือว่าผ้าอยู่ในสภาพใหม่สภาพดี 100% ค่ะ ค่ะ ยังไม่เก่าชำรุดนะคะ ผ้านุ่ง 2-3 ครั้งนี้ค่ะ ผ้าสวยอยู่ค่ะ 900 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 900 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ 900 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 900 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้ามือสองค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนหนามากค่ะผืนนี้หนามากเลยค่ะ ค่ะ 900 บาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ